วันนี้วันอังคารที่ 10 มิถุนายน 2568 พาท่านมาชมหว้าเบอร์รี่นะ หว้าเบอร์รี่นะครับ ข้างทางเลย ติดถนนเนี่ยเลย บ้านไปปราสาททนง หว้าเบอร์รี่ ลูกดกมากเลยนะครับ รสชาติจะออกเปรี้ยวหน่อย หวานเปรี้ยว พอ แต่จะทานได้อยู่ ลูกดกมากนะ ร่วง ร่วงถนน ร่วงบนถนน ด้านบนก็ลูกดกมากเลย ต้นใหญ่นะ ต้นใหญ่มาก แขนงกิ่งแขนงอะไรก็มี ลูกติด ดกมาก เก็บทานได้เลย หว้าเบอร์รี่นะครับ หว้าเบอร์รี่ กิ่งต่ำๆ แขนงต่ำๆ นี่ก็มี ครับ ขอบคุณครับที่